หลายคนพยายามรักษาความสัมพันธ์ด้วยความหวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้น แต่ยิ่งอยู่ด้วยกันนาน บางครั้งกลับยิ่งหงุดหงิด ยิ่งไม่เข้าใจกันมากขึ้น เพราะความแน่นแฟ้นของความสัมพันธ์ ไม่ได้อยู่ที่รู้จักกันนานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรารู้จักตัวตนจริงๆ ของกันและกันไหม และที่สำคัญเรายอมรับตัวตนของเขานั้น ได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะพาคุณไปดูเทคนิคแบบง่ายๆ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น โดยไม่ต้องฝืนใจ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใคร แต่เริ่มต้นที่การเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น คือการยอมรับว่าเราต่างกัน ฟังดูง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่มักเริ่มต้น ด้วยความหวังว่าอีกฝ่ายจะปรับเปลี่ยน เราอยากให้เขาอ่อนโยนขึ้น คิดมากน้อยลง หรือเข้าใจเราให้มากกว่านี้ แต่ในความจริงแล้ว ไม่มีใครเกิดมา เพื่อเป็นในแบบที่เราคาดหวัง การยอมรับว่าเขาไม่เหมือนเรา คือก้าวแรกที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคง เพราะเมื่อเราหยุดเปลี่ยนเขา เราจะเริ่มเข้าใจเขา และเมื่อเราเข้าใจเขาได้แล้ว เราจะรักเขาแบบไม่ฝืนใจตัวเอง นี่คือความรักที่เรียบง่าย แต่ยาวนานกว่าแบบไหนทั้งหมด คนเราโตมาคนละแบบ เจอสภาพแวดล้อมคนละอย่างกัน บางคนโตมากับเสียงดัง บางคนโตมากับความเงียบ บางคนเข้าใจว่า ความใกล้ชิดคือต้องคุยกันทุกวัน ในขณะที่อีกคนเข้าใจว่า การให้พื้นที่คือการให้เกียรติกัน ถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานตรงนี้ เราจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยรักเรา ทั้งที่ความจริงแล้วเขาแค่รักไม่เหมือนเรา ก่อนจะตีความใคร ควรถามใจเราว่า เรารู้ที่มาของนิสัยเขาดีแล้วหรือยัง เพราะคนเราไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำให้ใครเสียใจเลย แต่เขาแค่รักในแบบที่เขาเคยเรียนรู้มาเท่านั้นเอง เทคนิคสำคัญอันดับแรกของความเข้าใจกัน คือการรับฟังอีกฝ่ายแบบไม่ตัดสิน เวลาคนรักพูดถึงปัญหา หรือบอกสิ่งที่เขารู้สึกออกมา อย่ารีบร้อนแก้ไข อย่าเร่งรีบบอกว่าก็แค่นั้นเอง หรือทำไมต้องคิดมาก เพราะทันทีที่คุณปฏิเสธความรู้สึกของเขา เขาจะเริ่มปิดใจ คุณไม่ต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขารู้สึก แต่แค่คุณบอกว่า เข้าใจนะว่ามันคงไม่ง่ายสำหรับคุณ คำพูดธรรมดานี้จะทำให้เขารู้ว่า คุณฟังเขาด้วยใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะตอบ และเมื่อคนรู้สึกว่าถูกเข้าใจ ความสัมพันธ์ก็แน่นขึ้นโดยอัตโนมัติ อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเล็กอาจใหญ่ในใจของเขามาก บางครั้งเรื่องแค่ลืมตอบข้อความ อาจกระทบใจใครบางคนได้ลึก เขาไม่ได้เสียใจเพราะเรื่องนั้น แต่เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ และบางครั้งคุณพูดเล่นเบาๆ แต่เขารู้สึกว่าถูกคุณมองข้ามไป เทคนิคที่ดีคือถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นเขา เราจะรู้สึกยังไง การเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือสะพานเชื่อมใจที่แข็งแรงที่สุด เพราะมันแปลว่าเราพยายามเข้าใจ ไม่ใช่พยายามเอาชนะ และคนที่พยายามเข้าใจมักได้หัวใจคนอื่นมาโดยไม่ต้องขอ ความเข้าใจจะเกิดขึ้นได้จริง ต้องเริ่มจากการมองเห็น เห็นคุณค่าของกันและกัน ไม่ใช่แค่ข้อดีใหญ่ๆ อย่างหน้าตาหรือหน้าที่การงาน แต่คือเรื่องเล็กๆ อย่างความอดทน ความใจเย็นต่อเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่การไม่หนีหาย เวลามีปัญหาเข้ามา ลองมองให้ลึกกว่าที่ตาเห็น คุณจะเริ่มเห็นว่า เขาอาจไม่ได้พูดเก่ง แต่เขาไม่เคยปล่อยให้คุณสู้คนเดียว เขาอาจไม่แสดงออกบ่อย แต่เขาอยู่ตรงนี้ทุกวัน ความรักที่แน่นแฟ้นไม่ได้เกิดจากคนดีพร้อม แต่มันเกิดจากคนที่รู้ว่าอีกคนมีค่าต่อใจเราขนาดไหน การพูดให้ตรงแต่ไม่ทำร้ายกัน คือกุญแจสำคัญของความสัมพันธ์ อย่ากลัวที่จะพูดสิ่งที่รู้สึก แต่ให้พูดในแบบที่อีกฝ่ายรับไหว พูดด้วยน้ำเสียงที่สื่อว่า เราอยากอยู่ด้วยกันให้ดีขึ้น ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ว่า นี่คือความผิดของคุณ ลองเปลี่ยนคำว่าคุณไม่เคยฟังเลย เป็นเรารู้สึกว่าไม่ได้ถูกฟัง คำพูดเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน คุณไม่ต้องอ่อนแอถึงจะอ่อนโยนได้ แต่แค่คุณรู้จักพูดด้วยความเคารพใจเขา คุณก็จะกลายเป็นคนที่พูดได้ทุกเรื่อง โดยไม่ทำให้ใครเจ็บ ความต่างไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรารู้จักการเรียนรู้จากกัน บางคนรักเร็ว บางคนรักช้า บางคนต้องการความแนบแน่น บางคนต้องการพื้นที่ ไม่มีรูปแบบไหนที่ผิด มีแต่คนที่ยังไม่รู้วิธีประคองความต่าง ให้เป็นความเข้าใจของกันและกัน ลองใช้เวลาสังเกต ว่าเขาแสดงความรักแบบไหน เขาอาจไม่พูดคำหวาน แต่ซื้อของกินที่คุณชอบเสมอ เขาอาจไม่ชวนคุยตลอดวัน แต่ไม่เคยพลาดกลับมาหา เมื่อคุณเห็นวิธีของเขา คุณจะรู้ว่าเขาไม่ได้ไม่รัก เขาแค่แสดงความรักไม่เหมือนคุณแค่นั้นเอง ความเข้าใจไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยกับทุกอย่าง บางเรื่องเรายังคิดไม่เหมือนกันได้ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเรารู้จักเคารพความคิดของอีกฝ่าย การทะเลาะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคุณยอมรับได้ว่า เขาก็มีเหตุผลของเขา คุณจะไม่พยายามเปลี่ยนเขาทุกครั้งที่เห็นต่าง แล้วความขัดแย้งจะกลายเป็นบทเรียน ไม่ใช่เป็นระเบิด ความแน่นแฟ้นไม่ได้อยู่ที่ไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่เรากล้ารับมือกับปัญหา ด้วยความเข้าใจกันและไม่ทำร้ายกัน เทคนิคอีกอย่างคือ พูดในวันที่อารมณ์ดี ไม่ใช่วันที่อารมณ์รุนแรง การคุยเรื่องจริงจัง ควรมาจากใจที่นิ่ง ไม่ใช่ใจที่กำลังร้อน เพราะคำที่พูดตอนโกรธ มักทิ้งรอยไว้ได้นาน ถ้าคุณไม่รีบพูด แต่รอจังหวะที่ใจสงบ คุณจะเลือกคำได้ดีกว่า น้ำเสียงจะอ่อนกว่า และความเข้าใจจะเกิดง่ายกว่า บางครั้งแค่คุณเลื่อนเวลาพูดไปอีกวัน ความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องเจ็บเหมือนเดิม การรักกันไม่ได้แปลว่าต้องคุยทุกวัน แต่อยู่ที่ว่าเวลาคุยกัน เราตั้งใจฟังและพูดกันด้วยความรักหรือเปล่า อย่ามองว่าคนรักกันต้องเหมือนกัน เพราะความจริงคือ เรามักรักคนที่มีบางอย่าง แตกต่างจากเราไป เขาอาจกล้าในจุดที่เรายังไม่กล้า ใจเย็นในจุดที่เราใจร้อน และถ้าเราเปิดใจเรียนรู้กัน ความต่างนั้นจะกลายเป็นของขวัญ ไม่ใช่ภาระของใคร เมื่อคุณเริ่มยอมรับว่า เขาเป็นแบบของเขา เราเป็นแบบของเรา คุณจะเลิกเปรียบเทียบ และเริ่มขอบคุณที่เขาเข้ามาเติมเต็ม ความแน่นแฟ้นของความสัมพันธ์ ไม่ได้มาจากการเข้ากันได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เริ่มมาจากการอยู่ด้วยกัน โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงใคร หลายความสัมพันธ์ต้องพังลง เพราะต่างคนต่างคาดหวังเงียบๆ เราต่างคนต่างคิดว่า เขาน่าจะรู้ว่าเรารู้สึกยังไง เราคิดอะไรอยู่ และเราอยากได้แบบไหน แต่ความจริงคือไม่มีใครอ่านใจใครได้ สิ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น คือการบอกกันด้วยความนุ่มนวล คุณไม่ต้องพูดตรงทุกคำ แต่ควรพูดด้วยความจริงใจ อย่ารอให้ผิดใจก่อนถึงจะพูด ยิ่งบอกเร็วความเข้าใจยิ่งเกิดขึ้นมาเร็ว และความขัดแย้งจะลดน้อยลงไป เพราะสิ่งที่คนรักกันควรทำ ไม่ใช่การเดาใจ แต่คือการพูดจากใจโดยไม่ทำร้ายกัน คนเราต่างก็มีที่วันไม่ดีของตัวเอง วันที่ไม่อยากพูดกับใคร วันที่เหนื่อยล้าหมดแรง วันที่เครียดจนไม่อยากทำอะไรเลย ถ้าคุณเข้าใจถึงจุดนี้ได้ คุณจะไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆ มาทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เขาอาจตอบสั้นๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์ เขาอาจเงียบไปวันหนึ่ง ไม่ใช่เพราะเขาหมดรัก แต่เขาแค่ต้องการพื้นที่เงียบๆ เพื่อกลับมาสู่จุดที่ดีของตัวเอง ใช้เทคนิคง่ายๆคือ ไม่เร่งรีบที่จะตีความ และไม่รีบร้อนที่จะตอบโต้ ให้เวลาและให้พื้นที่กับเขา แล้วรอให้ใจทั้งสองกลับมาเจอกัน เพราะคนที่เข้าใจกันได้ดี คือคนที่ไม่เร่งให้กันต้องเป็นคนดีตลอดเวลา อย่าลืมสร้างช่วงเวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แต่ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ใจอยู่ด้วยกันจริงๆ ปิดโทรศัพท์ไว้ชั่วครู่ วางงานที่ทำไว้บ้าง พูดคุยถามไถ่กันและกัน หรือแม้แค่นั่งดูหนังข้างกันเงียบๆ สิ่งเหล่านี้นั่นแหละ จะช่วยสร้างความรู้สึกว่า เขานั้นมีคุณค่าในความสัมพันธ์ของเรา บางคนอยู่ด้วยกันทั้งวัน แต่ไม่รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันจริงๆ เพราะต่างคนต่างวุ่นกับเรื่องอื่นๆ ต่างคนต่างกดมือถือเปิดโซเชียล ต่างคนต่างเหนื่อยกับงาน แต่บางคนเจอกันแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ฟังกันจนเต็มหัวใจ ความแน่นแฟ้นไม่เกี่ยวกับเวลา แต่อยู่ที่ว่าขณะที่อยู่ด้วยกันนั้น หัวใจเราอยู่ด้วยกันไหม การให้เกียรติกันคือสิ่งที่หลายคนมองข้าม เมื่อเราสนิทกันมากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องพูดเพราะเหมือนวันแรก แต่ควรรักษาน้ำเสียง รักษาความใส่ใจ และความนอบน้อมในใจ คำว่าขอบคุณนะ คำว่าขอโทษด้วย หรือดีใจที่มีคุณอยู่ เป็นคำเล็กๆที่สร้างความรู้สึก ว่าเรายังให้คุณค่ากัน เพราะความสนิทไม่ใช่ข้ออ้าง ในการหยาบคายหรือละเลย แต่มันคือพื้นที่ที่ควรเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ และคนที่รู้สึกว่าเขายังมีค่า จะอยู่กับคุณได้นานกว่าคำว่ารักเสียอีก ในความสัมพันธ์ที่ดีอย่ามองข้ามการให้อภัยกัน คุณไม่ได้อยู่กับคนที่สมบูรณ์แบบ เขาก็ไม่ได้อยู่กับคุณที่สมบูรณ์ ต่างคนต่างผิดพลาดได้ หลุดปากได้ หรือเผลอลืมได้ การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้เจ็บซ้ำๆ แต่นั่นคือการเลือก เลือกที่จะไม่เก็บเรื่องเล็กๆ ให้กลายเป็นปมใหญ่โต เลือกจำในสิ่งที่ดี และปล่อยให้มันผ่านในวันที่เหนื่อย ถ้าคุณเริ่มเรียนรู้ ที่จะให้อภัยกับเรื่องเล็กๆกันทุกวัน คุณจะไม่ต้องให้อภัยครั้งใหญ่ด้วยน้ำตา เพราะหัวใจของคุณจะลบสิ่งที่ค้างคาใจให้มันหมดไป อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงของกันและกัน คนเราโตขึ้นทุกๆวัน จิตใจอาจแปรเปลี่ยนไปบ้าง ความคิดเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ สิ่งที่เคยชอบอาจไม่ใช่แล้ว สิ่งที่เคยไม่เข้าใจ อาจกลายเป็นจุดเชื่อมใจ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น คือการเติบโตไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งกันไว้กลางทาง เมื่อรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป ให้คุณลองถามเขา ไม่ใช่ตัดสินเขา เมื่อคุณเปลี่ยน ลองบอกเขาไม่ใช่ซ่อนเอาไว้ เพราะคนที่รักกันจริง จะไม่กลัวว่าอีกคนจะเปลี่ยนไป แต่เขาจะเรียนรู้ว่า จะรักอย่างไรในความเปลี่ยนแปลงนั้น และนั่นคือความรักที่เติบโต ไม่ใช่แค่รักแบบเดิมๆ เทคนิคอีกหนึ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นมากคือ การให้กำลังใจกันในเวลาที่ยังไม่สำเร็จ ทุกคนเคยล้ม ทุกคนเคยผิดพลาด แต่ไม่ใช่ทุกคน จะเจอคนที่อยู่ข้างๆเวลาแพ้ ถ้าคุณเป็นคนคนนั้น คุณจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่มีค่ากับเขามากๆ เขาอาจล้มเหลวในการงาน ผิดพลาดในการตัดสินใจบางอย่าง แต่ถ้าคุณไม่ซ้ำเติมกัน ไม่พูดบั่นทอนหัวใจ คำว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยหาทางใหม่ด้วยกัน จะเป็นคำที่เขาจดจำได้ยาวนาน กว่าคำชมในวันที่สำเร็จเสียอีก เพราะในวันที่ไม่เหลืออะไร การมีใครสักคนที่อยู่ข้างใจ คือพลังที่พาให้ทุกอย่างกลับมาได้ใหม่เสมอ อย่าลืมว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ แต่เราปรับเปลี่ยนวิธีเข้าใจเขาได้เสมอ คุณอาจหงุดหงิดที่เขาเงียบ แต่ถ้าเข้าใจว่าเขาแค่ต้องใช้เวลา คุณจะไม่โกรธเขา แต่คุณจะรอและให้เวลากับเขา คุณอาจเสียใจที่เขาไม่แสดงออกมาก แต่ถ้าเห็นว่าเขาแสดงด้วยการกระทำ คุณจะไม่ตัดสินเขา แต่คุณนั้นจะรับรู้ได้ การเข้าใจกันและกันไม่ใช่การทน แต่คือการมองให้ลึกขึ้น จนเห็นว่าเขาอาจไม่ได้ไม่รัก เขาแค่รักเราในแบบของเขา และเมื่อคุณมองแบบนี้ได้ หัวใจจะเบาลงอย่างน่าแปลกใจ เมื่อเข้าใจและยอมรับกันได้แล้ว อย่าลืมสร้างอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างทริปเล็กๆ หรือเรื่องใหญ่ เช่นเป้าหมายในชีวิต ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต้องมีทิศทาง ไม่ใช่อยู่ไปวันๆ แล้วหวังว่าอะไรจะดีขึ้นเอง ลองคุยกันเรื่องอนาคตในแบบที่เป็นไปได้ วางแผนแบบเบาๆ แล้วช่วยกันประคอง สิ่งเหล่านี้จะทำให้รู้สึกว่า เราเป็นทีมเดียวกัน ไม่ใช่แค่คนสองคนที่ใช้ชีวิตคู่ แต่คือคนสองคนที่กำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน ความรักที่แน่นแฟ้นไม่ได้สร้างจากการรักกันมาก แต่มันเกิดมาจากการที่เข้าใจ ในความไม่เหมือนกัน และยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายนั้นเป็น ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครทำได้ถูกใจเราไปทุกอย่าง แต่ถ้าคุณยังเห็นคุณค่ากัน ยังฟังเสียงหัวใจกัน ยังพร้อมอยู่ข้างกันในวันที่ใจไม่ตรงกัน นั่นคือรากฐานของความสัมพันธ์ ที่มั่นคงกว่าสิ่งใด ๆ เพราะคนเราจะไม่ยอมแพ้ กับความรักถ้าเขารู้ว่า แม้เราจะไม่เหมือนกันเลย แต่เรายังเลือกจะรักกันต่อไปในแบบที่เป็นจริง